นะรุ่นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า แม่ท่านต้องมีเหมือนกันนะฮะเพราะว่า นะเนื้อผงตอนนี้มาแรงมากๆนะมาแรงมากๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยทำไมท่านจะต้องมีทำไมท่านจะต้องเก็บนะผมบอกท่านเลยนะครับว่าท่านต้องมีและต้องเก็บนะต้องมีและต้องเก็บนะเพราะว่า เกจิเขาเนี่ย เกจิ นะเกจิเยอะมากแล้วเกจิระดับแนวหน้ามาเสกอ่ะ เก้ารูปนะครับเก้ารูปนะพระเกจิดังเก้าองค์ร่วมนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก พระผงเศียรโตหลวงปู่สิงห์ วัดเขาหวายระยอง พราหมณ์หนูอ่านองค์การเซียนก๊อฟลพบุรีประธานจัด นะรุ่นนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็ม นะเกจินะครับเขายึดนะยึดเลิกมงคลพิธีวันที่เก้าเดือนเก้า เวลา ศูนย์เก้าจุด หนึ่งเก้า นฮะนะนี่ฮะเขาบวงสรวงพุทธาเทวาภิเษกพระผงเศียรโตหลวงปู่สิงห์วัดเขาหวายระยอง โดยมีหลวง นะหลวงพ่อสิงห์หรือหลวงปู่สิงห์เนี่ยนะครับ นะเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดเขาหวายระยองเป็นประธานในพิธี เริ่มพิธีบวงสรวงกล่าวโองการและอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยพราหมณ์หนูหลังจากนั้นเนี่ยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเก้ารูปร่วมนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก เก้ารูปเนี่ยนะผมบอกว่าพอผมบอกชื่อไปเนี่ยโอ้โห นี่ระดับแนวหน้า ระดับแนวหน้าเลยนะครับนะถ้าสายระยองเนี่ยชุดนี้ถือว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบนะชุดนี้เนี่ยแหมสุดยอดเลยนะครับถ้าถ้าบอกชื่อไปเนี่ย นะแต่ละองค์แต่ละรูปเนี่ยนะลูกศิษย์ลูกหาแน่นอยู่แล้วนะครับนะหลวงพ่อศิลป์ วัดละหารใหญ่ เห็นไหมฮะ โอ้ยบ้านค่ายระยองครับหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่ หลวงพ่อสิงห์วัดเขาหวาย หลวงพ่อรวยวัดมาบตะพุธ หลวงพ่อรัฐวัดป่าหวาย หลวงพ่อใหญ่วัดปากป่า หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ หลวงพ่อนบ วัดสวยขนุน หลวงพ่ออัญชันวัดเขาหินแท่น หลวงพ่อแห้ววัดยางเอ็น นี่เข้มขลังตามตำราสายบ้านค่ายระยองครับ นะ เซียนพระชื่อดังก๊อฟลพบุรีเป็นประธานจัดงานนะฮะ งานแบบนี้นะรวมเกจิขนาดนี้ไม่ธรรมดาครับนะไม่ธรรมดาท่านั้นรุ่นนี้เนี่ยพระผงเศียรโตหลวงปู่สิงห์ นะน่าเก็บฮะ น่าเก็บนะน่าเก็บมาดูรูปกันหน่อยฮะเดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่มเติมนี่ครับ มาหลวงพ่อสิงห์หรือหลวงปู่สิงห์นะวัดเขาหวายองค์นี้องค์นี้ดูให้ดีๆนะครับนะจับตาดีๆนะครับวัตถุมงคลตอนนี้นะเซียนนักสร้าง ไปขออนุญาตแล้วอาจจะเป็นเกจิกระแสในอนาคตนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อสิงห์ วัดเขาหวาย ระยองนะถิ่นบ้านค่ายอ่ะ นะถิ่นบ้านค่ายนี่ยังไงอ่ะเกจิก็ดังนะฮะไงก็ดังนะครับนะท่านเคยมีพระกริ่งชินบัญชรออกมาแล้วนะเคยมีขุนแผนออกมาแล้วได้รับความสนใจนะอันนี้เศียรโตโอ้โหยอดกระหึ่มอยู่เหมือนกันนะฮะนะพิมพ์เศียรโตครับนะเดี๋ยวจะมีวัตถุมงคลอื่นออกมาอีกนะครับของหลวงพ่อสิงห์เนี่ยเพราะว่ากระแสมาดีนะมาดีแล้วพิธีเนี่ยนะครับดูสินะเกจิเก้ารูปนะฮะเก้ารูปแล้วเก้ารูปนี่ระดับแนวหน้าทั้งนั้นนะเอ่ยชื่อไปเนี่ยท่านก็โอ้โหนี่สุดยอดนะครับ นี่ นะ เนี่ย อันนี้นั่งนั่งอยู่เนี่ยหกรูปนะที่นั่งถ่ายรูปเนี่ยหกรูปนะครับเพราะว่าก็ทย นะทยอยมาทยอยกลับนะครับนะที่อยู่นี่ นะผมนะในที่ถ่ายนี่ไม่เห็นหลวงพ่อทองนะฮะแต่หลวงพ่อทองนะกดพิมพ์นะกดพิมพ์อยู่นะอันนี้ก็จะเห็นหลวงพ่อรวยอยู่ด้วยนะครับในรูปนี้หลวงปู่สิงห์อยู่ด้วยเนี่ยครับนะรูปนี้ฮะ นะอันนี้พราหมณ์หนู นะพราหมณ์หนูนี่โอ้โหนะคนอื่นไม่มีงานแต่พราหมณ์เนี่ยพราหมณ์หนูนี่งานชุบมากนะงานทุกวัน นะงานทุกวันบวงสรวงเนี่ยนะบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอันนี้ก๊อฟลพบุรีนะก๊อฟลพบุรี นะ นะนี่ นี่พราหมณ์หนู นะพระรุ่นนี้นะเศียรโตเนี่ยมีการจัดสร้างกันเยอะนะหลายเกจินะครับแล้วก็ นะได้รับความสนใจด้วยนะครับโอ้เขามีเลขด้วยนะเนี่ยเมื่องวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลย นะที่ที่วัดที่พราหมณ์หนูไปทำพิธีเนี่ยนะเข้าเต็มๆเลยนะครับนะงวดที่แล้วเจ็ดเก้านะเข้าเต็มๆที่วัดหลวงปู่บุตรดาวัดป่าใต้ เชื่อไหมนะผมไปถ่ายทอดสดด้วยนะแล้วผมก็ไปถามเขานะเลขอะไรเลขอะไรเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าที่วัดเขาบอกผมถูกนะเขาบอกผมถูกหมดแหละแต่ว่าผมไปหาซื้อแล้วเขาซื้อตัดหน้าผมไปเขาซื้อไปกันหมดที่วัดก็ถูกกันตั้งหลายคนผมไม่ถูกอ่ะเพราะว่านะผมไปซื้อไม่ทัน มัน <laughs> ไม่มีเลข <laughs> มันไม่มีเลขอันนี้ห้าแปดฮะห้าแปดแปดหกแปดฮะห้าแปดกับแปดหกแปดลองจดไว้ดูฮะนะไม่ถูกก็ปล่อยไปนะแต่ถ้าถูกก็เอาไว้นะไว้ดูหน่อยห้าแปดกับแปดหกแปดนะครับนะนี่ นะก็พิธีเขานะสุดยอดนะครับนะรุ่นนี้ นะรุ่นนี้ เนี่ย นะ นี่รูป นะ งานเนี้ยเชื่อเปล่าเขาอัญเชิญหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มาด้วย นะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไปที่ไหนก็สำเร็จฮะโอ้เดี๋ยวนี้เขาเอาไปร่วมพิธีนะเขาเอาไปร่วมพิธีพิธีไหนเนี่ยก๊อฟก๊อฟลพบุรีนี่ศรัทธามากเอาไปทุกทีเอาไปทุกพิธีด้วยเอาไปแล้วรุ่นนั้นเนี่ยสำเร็จหมดเลยฮะ ได้บารมีหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเอาไปตั้งไว้ในพิธีนี่ขนาดบูชาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้กำลังดังมากนะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่สระบุรีแต่ว่าไปตั้งในพิธี อยู่ที่ระยองครับนะไปตั้งในพิธีที่ระยองนะเขาหิ้วไปตลอดนะเขาอัญเชิญไปตลอดก๊อฟลพบุรีเนี่ยเพราะว่าเขาประจักษ์ นะประจักษ์ในความสำเร็จของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภนะพิธีไหนถ้าเอาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ไปตั้งนะสำเร็จสมดังใจปรารถนาเขาเชื่ออย่างนั้นน่ะนะคนเชื่อ คนศรัทธาพอเขาทำแล้วเขาเชื่อศรัทธาก็เลยสำเร็จเขาทำมาตั้งหลายงานแล้วมันสำเร็จอ่ะก็เลยเอาไปตั้งเลยฮะนี่หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะ นี่เขาบอกว่าคนเชื่อนี่ฮะ นะสวยไหมอันเนี้ยเศียรโตฮะนะเศียรโตรุ่นเนี้ยนะครับ รุ่นมงคลมหาลาภนะครับเศียรโตเขามีเขามีหลายเนื้อนะ นะใครอยากได้เศียรโตหลวงปู่สิงห์นะครับก็ลองดูฮะนะลองหาดูนะครับติดปลายนวมไว้บ้างนะอย่างละองค์สององค์ก็ยังดีฮะ นะพิธีเขาดีขนาดนี้ไม่เก็บได้ยังไงอะพระเกจิตั้งเก้ารูปนะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับการเสกอ่ะ นะยากนะ ยากนะเกจิจะมารวมนะมารวมเสกอ่ะไม่ง่ายนะยุคนี้ส่วนใหญ่ก็เสกนะเสกเดี่ยวนะแต่พิธีนี้เนี่ย เขาโอ้โห นะคือคนคนที่ นิมนต์เนี่ยจะต้องจะต้องมี มีสิ่งที่ประทับใจนะบรรดาเกจิด้วยนะเพราะบางทีเนี่ย <laughs> ท่านท่านก็ไปยากๆเนี่ยนะครับไปยากท่านก็นะไม่อยากไปอ่ะแต่ว่าถ้ามีความสนิทคุ้นเคยเนี่ยท่านอาจจะเมตตาให้นะไปก็ได้นะครับอย่างงานเนี้ยนะก็ดูสิหลวงพ่อทองอ่ะอยู่วัดบ้านไร่อ่ะไประยองอ่ะท่านไปนะครับนี่ นะนี่นะมาดูฮะรูปที่ท่านไประยองท่านไปกดพิมพ์ให้เลย นะท่านไปกดพิมพ์ให้เลย นะครับ นี่ หลวงพ่อทองนะนอกจากกดพิมพ์ให้ท่านก็เนี่ยกดเสร็จท่านถือ เนี่ยครับหลวงพ่อทองนะหลวงพ่อทองตอนนี้กำลังนะกำลังแรงทีเดียวฮะ นะกำลังแรงทีเดียวนี่ท่านกดพิมพ์ นะหลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่เดี๋ยวผมจะมีนะจะมีคลิปสั้นๆของหลวงพ่อทองให้ท่านดูนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะ นะไม่ใช่ตอนนี้แต่ว่าอาจจะเป็นในอยู่ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเอาไปตัดคลิปแล้วให้ท่านดูนะครับนี่ฮะ นี่ท่านเสก นะท่านเสกนะครับ โอ้นะพอออกมานี่ออกมานะสวยมากพอออกเอาออกมาจากบล็อกนะ สวยมากเลยนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อทองหลวงพ่อทองเนี่ย นะท่านนิ่งมากนะ นะเวลานั่งปกเนี่ยนิ่งมากแล้วท่านท่านก็นะท่านใช้สมาธิ ท่านจะอธิษฐานจิตนะแล้วก็นับประคำนะ ท่านนับประคำเนี่ยท่านนิ่งมากนะครับหลวงพ่อทองนะ สมกับเป็นเป็นสายหลวงพ่อคูณฮะ ท่านเป็นสายหลวงพ่อคูณที่ที่มามาแรงมากๆในขณะนี้นะครับหลวงพ่อทอง นะชื่อท่านเป็นมงคลด้วยนะครับทองเนี่ย นะ เนี่ยครับ